สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยประเด็นที่น่าสนใจนะคะ สามข้อต้องรู้เมียเก่าลูกติดฝรั่งนะคะ เราจำเป็นที่ต้องมีข้อมูลส่วนนี้กันนะคะ ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ ตั้งแต่ต้นจนย้ายถิ่นฐานนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี pimja สี่สิบเอ็ด มาได้นะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะคะ สามข้อต้องรู้เมียเก่าลูกติดฝรั่งนะคะ เพราะอะไร พิมพ์ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านในกลุ่มของอ่า ผู้หญิงไทยนะคะ ผู้หญิงไทยในกลุ่มของผู้หญิงไทย ที่แต่งงานกับฝรั่งนะคะ ก็เลยมาเป็นที่มาของคอนเทนต์นะคะ โดยผู้หญิงเขานะคะบอกว่าเนี่ยนะคะ เขานั้นรู้สึกทุกข์ใจ ทุกข์ใจอย่างมหาศาล ทุกข์ใจอย่างมากเกี่ยวกับเมียเก่าของฝรั่งแล้วก็ลูกติด วันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณคุณทั้งหลาย ที่กำลังแชทกับฝรั่ง คือบางครั้งมันก็เป็นโชคชะตาของเรานะ นะคะ ที่จะได้ไปเจอกับฝรั่งลูกติดอะไรต่างๆ หรือว่าคนที่ผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้วนะคะ ข้อแรกที่เราต้องรู้นะคะ ก็คือหากกรณีฝรั่งนั้นนะคะ มีลูกติด เมียเก่ากับเขากับสามีของคุณหรือว่าแฟนใหม่ของคุณนั้น แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายังติดต่อกันอยู่ Why เพราะว่า เขาก็คือต้องคุยกันในเรื่องของลูก เขาต้องติดต่อพูดคุยกัน เพราะเวลาเลิกกันมานะคะ เขานั้นจะต้องมีการแบ่งกันเลี้ยงดู นะคะ บางคนนั้นนะคะก็คือ แบ่งกันเจ็ดวันต่อเจ็ดวัน เด็กมาอยู่กับคุณเจ็ดวัน เออ กับสามีคุณเจ็ดวัน ไปอยู่กับแม่เขาเจ็ดวัน เขาก็จะมีการขับรถไปรับไปส่งอะไรต่างๆ บางครั้งนะคะก็คือ เขาต้องการเมียเก่าต้องการความช่วยเหลือก็มาติดต่อหรือว่าอะไรต่างๆ บางคนก็คือสิบห้าวัน สิบห้าวัน เขาจะมีการติดต่อดีลกันตลอด ทำให้แน่หลายคน ผู้หญิงไทยแน่หลายคนนะคะ ก็คือรับไม่ได้ ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนกับสามี เพราะอย่างเคสที่มาถามนี่คือเขาทะเลาะกับสามีของเขาว่า คือ เมียเก่าอ่ะ ยังวนเวียนอยู่อะไรต่างๆ โมโหโกธาหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ อ่า คือง่ายๆนะ คือคุณไม่เข้าใจในระบบของเขา บ้านเรานะ เวลาที่เลิกลากันไป ลูกติดอยู่กับใคร โอเค ลูกติดอยู่กับเมีย ผัวเก่านะคะ มันหนีเข้าป่าไปเลย ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู แล้วมันก็ไม่เคยโผล่หน้าแหลมๆมาดูลูกด้วยซ้ำ นะคะ แต่ในขณะที่ฝรั่ง เขานั้นยังดูลูกเขาอยู่ นะคะยังดูลูกยังดูให้ความช่วยเหลือกันดังนั้นการติดต่อการดิวพวกนี้มันจะเกิดขึ้น และมันจะเกิดขึ้นไปตลอดจนกว่าลูกเขาจะโตจนถึงสิบแปดปีหรือว่าอะไรต่างๆในหลายคนรับไม่ได้คุณต้องถามใจของคุณนะคะว่าคุณโอเคไหม ในหลายคนนะคะเขาก็มาแนะนำนะว่า ไม่ต้องไปสนใจก็คือเขาดิวกันก็ดิวกันอะไรต่างๆเพราะบางคนนะ เขาแยกย้ายกันไปนะคะเขามีต่างคนต่างไปแต่งงานใหม่ เออเขาไม่กลับมาหรอกนะคะแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือตัวเราที่เรานั้นจะต้องวางใจให้ถูกนะคะวางใจให้ถูกวางใจให้เป็น เพื่อที่ตัวเองจะไม่เป็นทุกข์นะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือ การเลี้ยงดูบุตร พี่บอกก่อนนะคะว่า ฝรั่งนะเลิกลากันมาแล้วก็ต้องเสียค่าเลี้ยงดูบุตรนะ จนกว่าเด็กนั้นจะอายุสิบแปดปี แน่นอนนะคะว่าเงินทองที่แฟนของคุณหามาหรือสามีของคุณหามานั้นมันจะต้องถูก เอาไปให้ลูกของเขา จนกว่าเด็กอายุจะอายุสิบแปดปี เมื่อผู้ชายไม่มีเงินให้คุณในฐานะเมียใหม่ แม่ใหม่ คุณก็จำเป็นที่ต้องช่วยเหลือ นะคะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะเรื่องจริง ในหลายคนรับไม่ได้ที่ตัวเองนั้นจะต้องมาเลี้ยงลูกฝรั่ง คือหากคุณรับไม่ได้คุณอย่าเลือกฝรั่งที่มีลูกติด พี่บอกเลยนะคะว่าอย่าเลือกนะคะเลือกคนที่โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยผ่านการแต่งงานไม่เคยมีลูกมีเต้าอะไรต่างๆนะคะ ไปเลือกคนกลุ่มนั้นนะคะอย่าไปเลือกฝรั่งที่มีลูกติด เพราะหากมีฝรั่งมีลูกติดนะคะเขาต้องเลี้ยงดูลูกของเขา และบางกรณีนะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล บางประเทศนะคะบางประเทศนะ พ่อนะคะจะต้องอาจ่ายค่าประกันสุขภาพให้ลูกเขาจนลูกเขาอายุยี่สิบหกปีฟังให้ดีๆนะ สอง หก ยี่สิบหกปีนะคะ นี่คือเรื่องจริงหรือว่าข้อเท็จจริงที่ผู้หญิงไทยในหลายคนจำเป็นที่ต้องรู้ ว่านอกจากเราจะส่งเสียเลี้ยงดูลูกเขาแล้วนะคะต้องส่งเสียเลี้ยงดูในส่วนของประกันสุขภาพที่เด็กนั้นนะคะจำเป็นที่ต้องไปหามงหาหมออะไรต่างๆอย่างในอเมริกานี่นะนะคะหากคุณไม่มีประกันสุขภาพ เจ็บป่วยมานะคะก็คือบินมารักษาแพงมหาศาลดังนั้นเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องมีในเรื่องของ ค่าประกันสุขภาพ ดังนั้นต้องเสียตรงส่วนนี้ในหลายคนนะที่พิมพ์เห็น ถามว่าเมื่อเด็กถึงอายุสิบแปดปีแล้วนะคะเขาจะหยุด หยุดที่จะส่งเงินหรือว่าอะไรให้หรือเปล่ามันไม่ใช่มันแล้วแต่เคสนะ แล้วแต่เคสตามกฎหมายก็คือสิบแปดปีนะคะ ตามกฎหมายคือสิบแปดปี แต่ก็คือเขาก็มีในส่วนที่จะให้มากกว่านั้น อย่างเพื่อนพิมพ์นะที่พิมพ์รู้จักแต่งงานกับพ่อม่ายลูกติด สองคน ลูกอายุใหญ่ ลูกโตแล้วนะแต่ก็คือพ่อค่อนข้างจะเลี้ยงลูกแบบ spoil วันเกิดวันคริสต์มาสวันอะไรต่างๆของขวัญนะคะลูกอยากได้นู่นอยากได้นี่ พ่อก็ประเคนให้พอประเคนให้แล้วไม่มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวใครรับผิดชอบก็คือเมียหรือแม่ใหม่ หากคุณบอกว่าคุณไม่อยากรับผิดชอบเขาก็มองคุณไม่คุณรังเกียจลูกเขานะคะคุณไม่รักลูกเขา ดังนั้นการที่เรานะคะจะเลือก นะคะฝรั่งพ่อม่ายลูกติดนะคะต้องถามตัวของเราเองว่า เราพร้อมที่จะเป็นแม่เลี้ยงที่ดีได้หรือไม่นะคะเป็นแม่เลี้ยงที่ดีได้หรือไม่เพราะบางครั้งนะนะคะคุณจำเป็นที่ต้องเอาลูกมาเลี้ยงอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเขามีการแบ่งลูกกันหากเด็กนะและคุณก็จำเป็นที่ต้องเลี้ยงเด็ก จำเป็นที่ต้องเลี้ยงเด็กบางครั้งเด็กมันไม่เชื่อฟังคุณเด็กมันเกลียดคุณมันตีมันหยิกมันทุบคุณอะไรต่างๆคุณไม่สามารถที่ไปตีเด็กได้นะนะคะเขาไม่ใช่ลูกของคุณนะคะหากไปตีเด็กนะคะก็จะเรียกว่าไป abuse ลูกเขานะคะแม่เขาสามารถแจ้งความจับคุณได้ นะคะแจ้งความจับคุณได้ดังนั้นนะคะก็คือ เราต้องเป็นแม่เลี้ยงที่ดี ต้องพร้อมที่จะเป็นแม่เลี้ยงที่ดีนะคะเดี๋ยวพิมพ์บอกเลยนะคะว่าหากจะมองฝรั่งพ่อม่ายลูกติดนะ หากเลี้ยง คนเด็กๆอยู่นะ เด็กจะรักคุณแต่หากเลี้ยงพวกโตๆแล้วคือเขารู้พ่อแม่ของเขาแล้วนะคะโอกาสที่เด็กจะมารักคุณนะยากยากนะคะ ข้อต่อมานะคะข้อที่สามข้อสุดท้าย จ่ายค่าเลี้ยงดูเมียเก่า Why <laughs> บ้านเรานะคะยังไม่ค่อยมีนะยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ แต่ในต่างประเทศนะคะมีคนมาถามอีกนะว่าเนี่ยในอเมริกาเขาต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเมียเก่าด้วยไม่ใช่แต่อเมริกาทุกประเทศนะคะ ทางยุโรปอเมริกาออสเตรเลียแคนาดาพวกนี้นะ ถามว่าทำไม เวลาที่แต่งงานกันมานะคะ ผู้หญิงส่วนมากมีลูก มีลูกแล้วเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเลี้ยงดูเด็กไม่ได้ไปทำงานถามว่าเขามีรายได้ไหมไม่มีนะเขาไม่มีรายได้ วันดีคืนดีนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันเลิกรากันมา ผู้หญิงไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินเลยไม่มีเงินที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือทำอะไร ดังนั้นอดีตสามีจำเป็นที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูนะคะจำเป็นที่ต้องจ่ายให้เมียเก่าจนกว่าเมื่อไหร่จนกว่าเมียเก่านั้นจะแต่งงานใหม่มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการหย่าร้างนะคะอันนี้คือเรื่องจริงเงื่อนไขของการหย่าร้างว่าเฮ้ย จะหย่าร้างกันเนี่ยต้องทำยังไงอะไรต่างๆนะคะ เพื่อนพิมพ์นะคะทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะผู้ชายเป็นฝรั่งผู้หญิงก็เป็นฝรั่ง ผู้หญิงเลี้ยงดูลูกนะคะอยู่ที่บ้านสองคน วันหนึ่งนะคะเขาหย่ากัน ผู้ชายเอาลูกไปเลี้ยง ผู้ชายรับผิดชอบลูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมียเขานั้นยังไม่พร้อมที่จะการใช้ชีวิตคนเดียวหรือว่าอะไรต่างๆผู้ชายต้องแบบเสียค่าเลี้ยงดูภรรยาเก่าเดือนละห้าร้อยเหรียญหรือประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับภรรยาเก่าของเขาจนกว่าผู้หญิงจะแต่งงานใหม่ ดังนั้นคุณคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิต คุณจำเป็นที่ต้องรู้เรื่องพวกนี้นะคะ เพราะอะไรเพราะหากกรณีของคุณเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน ถามว่าหากคุณแต่งงานไปปีสองปีแล้วหย่ากัน คุณจะให้ผู้ชายจ่ายค่าเลี้ยงดูคุณได้ไหม พี่บอกนะคะว่ายิ่งแต่งงานไม่นานโอกาสที่จะได้น้อยมากนะคะน้อยมาก เพราะอะไรเพราะว่าก็คือคุณไม่มีลูกด้วยกันหรือว่าไม่มีอะไรต่างด้วยกันโอกาสที่จะได้น้อยมากนะคะ ผู้หญิงไทยที่แต่งงานมากับฝรั่งส่วนมากนะคะ หากมีการหย่าร้างกันนะ ส่วนมากไม่ได้ค่าเลี้ยงดูนะนะคะ เพราะอะไรเพราะทุกคนนะคะ ก็พร้อมสมัครใจที่จะหย่าแล้วก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่หาเงินเองอะไรเอง เพราะว่าบางครั้งนะ มันก็ไม่สนุกที่จะต้องไปขึ้นทรงขึ้นศาลฟ้องร้องกัน เอาเอาเงินค่าเลี้ยงดู มันไม่คุ้มกับสุขภาพจิต แล้วค่าทนายที่เสีย ในหลายคนก็คือยอมด้วยดี ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยจำเป็นที่ต้องมาพูดคุยเรื่องสามข้อต้องรู้เมียเก่าลูกติดฝรั่งนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าในหลายคนจะเข้าใจนะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปต่อไป ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ไว้ ใครสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะคะ ทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี pimja สี่สิบเอ็ดมาได้นะคะ วันนี้มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้ราตรีสวัสดิ์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ